ลิเวอร์พูลความเขี้ยวยาวที่ช่วยให้พวกพรีเอาตัวรอดได้ตลอด ใครบางคนอาจจะคิดว่าหงส์แดงเล่นไม่ดีแต่ความจริงแล้วพวกเขาคุมเกมได้ดีแค่ไม่สามารถเจาะประตูได้เท่านั้นเอง และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดที่จะเห็น ในเกมล่าสุดกับเบิร์นลี่ย์ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความเขี้ยวยาว และความมั่นใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกพรีเอาตัวรอดได้ตลอดมาอาร์เนอร์ชล็อตก็แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความกล้าหาญในการตัดสินใจเขาไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์เพื่อหาทางเข้าถึงประตูของคู่แข่ง และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด แต่คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าลิเวอร์พูลเล่นดีแต่ไม่ได้โชค หรือคุณคิดว่าพวกเขายังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นนะครับ อย่าลืมว่าในเกมที่ฝืดเคืองและตื้อตันลิเวอร์พูลยังมีรูปแบบการเข้าทำประตูที่หลากหลาย และสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ในสักรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่เราเห็นมาตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปยังคงเป็นผู้จัดการทีมดังนั้นความเขี้ยวยาว และความมั่นใจของลิเวอร์พูลจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกพรีเอาตัวรอดได้ตลอดมาและนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเข หาเป็นทีมที่น่าสนใจและน่าติดตามอยู่เสมอ